สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ พอล เมอร์สันตำนานลูกหนังทีมอาร์เซนอลเชื่อสุดใจว่าอาร์เตต้าจะสามารถปิดดีลซื้อมาร์ตินโอเดการ์ดที่ยืมมาจากเรอัลมาดริดได้ด้วยสัญญาถาวรหลังจบฤดูกาลนี้ จากที่เห็นจนถึงตอนนี้โอเดการ์ดเป็นนักฟุตบอลที่เก่งและเข้ากับอาร์เซนอลได้ดีมาก ผมจึงหวังว่ามิเกลอาร์เตต้าจะสามารถซื้อเข้ามาอยู่ด้วยแบบถาวรได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามผมค่อนข้างเชื่อว่าเราจะปิดดีลนี้ได้ เพราะถ้าอาร์เตต้าไม่ได้คาดหวังถึงซื้อขาด คงไม่ส่งเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง แถมยังมอบบทบาทที่สำคัญสุดๆให้อีกต่างหาก การที่อาร์เตต้ายอมลดความสำคัญของเอมิล สมิธโรที่กำลังฟอร์มดีสุดๆ และยอมให้นักเตะในสัญญายืมตัวอย่างโอเดการ์ดได้เล่นเป็นเพลย์เมคเกอร์หมายเลข10แทน นั่นคือข้อพิสูจน์ว่าเขาเอาจริงกับดีลนี้มากแค่ไหน หวังว่าสุดท้ายแล้วจะไม่มีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ เพราะหากโอเดการ์ดอยู่ค้าแข่งกับมาดริดต่อไป หรือเซ็นสัญญากับทีมอื่น ผมคงเป็นสาวกไอ้ปืนใหญ่ที่เศร้ามากที่สุดในโลกเลยทีเดียว นายเจลวินเทอร์เบิร์นตำนานแบ็กซ้ายอาร์เซนอลออกโรงแนะนำทีมเก่าว่าควรทุ่มเงินซื้อแจ็คกรีลิชตัวรุกขั้นเทพจากแอสตันวิลล่ามาเสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ หากไม่สามารถดึงมาร์ตินโอเดการ์ดได้ตามแผนที่วางไว้ สิ่งที่อยากเห็นทีมรักทำมากที่สุดในซัมเมอร์นี้คือการทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อซื้อแจ็คกรีลิชเข้ามาเสริมทัพ แน่นอนว่ามันหมายถึงการยอมจ่ายเงินก้อนโตด้วยเช่นกัน นี่คือนักเตะที่เก่งมากจนสร้างความแตกต่างหรือตัดสินผลแพ้ชนะให้ทีมได้เลยทีเดียวแถมยังผ่านการพิสูจน์ฝีเท้าจนคนทั้งโลกรู้ซึ้งแล้วว่าเทพแค่ไหน ความมุ่งมั่นของกรีลิชที่มีต่อเกมฟุตบอลคือสิ่งสำคัญสำหรับทุกทีมที่อยากยกระดับขึ้นไปประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ฉะนั้นอาร์เซนอลห้ามปล่อยให้โดนปาดหน้าเด็ดขาด ถึงแม้ตำแหน่งประจำของกรีลิชจะอยู่แถวๆกราบซ้าย แต่ผมเชื่อว่าถ้าขยับให้มาปั้นเกมแบบเพลย์เมคเกอร์หมายเลข10ก็จะทำได้อย่างสมบูรณ์แน่นอน เพราะในขณะที่ไม่มีใครรู้ว่าโอเดการ์ดจะเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลหรือไม่ อย่างน้อยเราควรมีตัวเลือกอื่นๆไว้ก่อนจะดีกว่า และอย่างที่ผมเพิ่งพูดไป กรีลิชจะโดนทุกสโมสรใหญ่รุมจีบอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ หากคุณปล่อยให้หลุดมือไปอยู่ทีมอื่นแล้วล่ะก็ถือว่าพลาดอย่างแรง มิเกล อาร์เตต้ามั่นใจไอ้ปืนใหญ่จะเดินหน้าเสริมทัพให้ทีมแกร่งขึ้นหลังสะสางปัญหาเก่าหมดแล้ว มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกมาปกป้องแนวทางการเสริมทัพของทีม หลังโดนวิจารณ์จากโทนี่ อดัมอดีตกัปตันทีมระดับตำนานสโมสร และเขาเชื่อว่าตอนนี้สโมสรอยู่ในจุดที่พร้อมจะเสริมทีมให้ก้าวไปสู่ระดับต่อไปแล้ว อดัมได้ออกมาตั้งคำถามในการดึงมาร์ตินโอเดการ์ดจากเรอัลมาดริดด้วยสัญญายืมตัวที่เหมือนขัดขวางพัฒนาการของเอมิล สมิธโรที่เล่นในตำแหน่งหมายเลข 10 รวมถึงหลายดีลอาทิเช่นนิโคลัสเปเป้ วิลเลียน และเซดริก โซอาเรส แต่ทางด้านมิเกล อาร์เตต้าออกมาปกป้องแนวทางการเสริมทัพของทีมผ่านทาง Astro Super Sport ว่า ก่อนอื่นผมคิดว่าคุณต้องกำหนดหลักการที่ชัดเจนถึงสิ่งที่คุณต้องการบรรลุเป้าหมายและกระบวนการที่เกิดขึ้นเพื่อพยายามลดความเสี่ยงทุกครั้งที่เราดึงนักเตะใหม่เข้ามา มันเหมือนกับการพนันมีหลายอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้และหลายอย่างที่คุณไม่รู้ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นเช่นไรแต่ถ้าเรามีกระบวนการที่ถูกต้องเรามีหลักการพื้นฐานที่ถูกต้องในการใช้กับนักเตะทุกคนที่เดินผ่านประตูสโมสรเข้ามา ผมคิดว่ามันจะช่วยให้เราตัดสินได้ดีกว่าเดิม เมื่อคุณถูกพูดถึงความสมดุลของทีมมันเป็นบางสิ่งที่เชื่อมโยงกับการดึงนักเตะอันดับแรกสุดทีมต้องมีสมดุลที่ดีและเมื่อคุณพูดถึงเกี่ยวกับขุมกำลังที่จะพาไปในระดับที่แตกต่างต้องพัฒนาเรื่องการดึงนักเตะ พัฒนาคุณภาพของทีมในเชิงคุณสมบัติเฉพาะของแต่ละตำแหน่งที่คุณต้องการ แต่ในส่วนของการดึงนักเตะเรามีทีมเยาวชนของเราและผมภูมิใจในการทำงานของโค้ชเยาวชนทุกระดับในการพัฒนานักเตะที่มีคุณภาพและสามารถก้าวขึ้นมาได้ดังนั้นเราต้องสร้างพื้นที่ในทีมให้มีโอกาสกับนักเตะดาวรุ่งด้วยเช่นกัน เมื่อถูกถามถึงกุญแจสำหรับความสำเร็จในอนาคตของอาร์เซนอล อาร์เตต้ากล่าวว่า ทีมมีความสมดุลที่ไม่ดีตอนที่ผมเข้ามาตอนนี้เรามีสมดุลของทีมที่ดีกว่าเดิมหลังจากมีการปรับเปลี่ยน 11 หรือ 12 อย่างมันเป็นอะไรที่เยอะมากและในซัมเมอร์หน้าคุณต้องพัฒนาทีมของเราซึ่งมันแตกต่างมากกับการสร้างสมดุลของทีม เมื่อคุณสามารถพัฒนาทีมได้แล้วคุณก็สามารถก้าวไปยังในระดับถัดไปได้ดังนั้นทุกขั้นตอนต้องใช้เวลาและการตัดสินใจที่ดีในหลายๆ ครั้งผมคิดว่าเรามากันถูกทางแล้ว